ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยพลัง เอฟ ซี ด้วยนะคะที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam ช่วงนี้จะขาดหายไปเพราะว่า ไม่สบายนะคะไม่สบายหลายวันนะคะตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้น ก็กลับมาเนาะ ทำ ช่อง YouTube คลิป ถึงพลัง เอฟ ซี อีกครั้งนะคะวันนี้จะพูดถึงสองเรื่องสองหัวหัวข้อนะคะ หนึ่งก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศสวีเดนนะคะ แล้วก็สองเรื่องเกี่ยวกับการทำช่อง YouTube นะคะ เรามา เริ่มต้นกันเลยเนาะ หัวข้อแรกนั่นคือจะพูด เรื่องราวเกี่ยวกับประเทศสวีเดนนะคะ ตอนนี้ประเทศสวีเดนเข้าสู่หน้าโวนะคะนั่นก็คือหน้าใบไม้ผลินะคะ เดือนนี้ก็คือเดือนมีนาคมนะคะ ปกตินี่เดือนมีนาคมนี่มันจะต้องมีหิมะใช่ไหมคะ แต่ไม่มีนะคะขอเริ่มเลยนะคะว่า ประเทศสวีเดน จะเริ่มมีหิมะนะคะ บางปีนี่ก็จะมาเร็วก็จะมาตั้งแต่ปลายปลายเดือนตุลานะคะบางเดือนก็พฤศจิกาบางเดือนก็ธันวานะคะ แล้วก็หิมะนี่จะไปสิ้นสุดปลายเดือนเมษายนนะคะปลายเดือนเมษายนนี่หิมะก็จะเริ่มละลายแล้วก็จะเข้าสู่หน้าวูนั่นก็คือหน้าใบไม้ผลิ หน้าหิมะนี่มันจะกินเวลา ห้าถึงหก เดือนนะคะ ก็ได้เล่าหลายคลิปเลยไหมคะ แต่มาในปีนี้นะคะมันแปลกมากๆซึ่งมันเป็นความผิดปกติของโลกอะค่ะ เพราะปกตินี่นี่เดือนมีนาใช่ไหมมันจะต้องมีหิมะใช่ไหมคะมันจะต้องมีหิมะตกมันจะต้อง ถ้าหิมะไม่ตกมันจะมีหิมะหลงเหลืออยู่ใช่ไหมคะบนผืนแผ่นดินนะแผ่นดินประเทศสวีเดนจะเป็นสีขาวหมดเลยใช่ไหมคะแต่ว่าเดือนมีนา มันยังไม่เข้าเดือนเมษาเลยอะหิมะมันหมดแล้วค่ะ หิมะมันละลายหมดแล้วค่ะมันจะเหลือแต่ว่าบนผิวน้ำเท่านั้นเองเพราะว่า ถึงหิมะมันจะ จบมันจะหายไปนะคะแต่อากาศมันก็ยังเย็นเหมือนเดิมเย็นมากๆทำให้ ผิวน้ำนะคะจับตัวเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวจบ เอ่อเดี๋ยวคุณนกจะพูดนะคะและปลายคลิปนะคะจะพาทุกท่านไปดูธรรมชาติข้างนอกว่า มันเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะเป็นปีที่มันผิดปกติมากๆเลยนะคะ คุณนกก็ ขอเอ่อ พูดถึงสาเหตุเนาะสาเหตุมันน่าจะมาจาก โลกของเราร้อนขึ้นนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ประเทศนะคะ ตัดไม้ทำลายป่ากันมาก ๆ เลยนะ ตอนนี้ต้องยอมรับว่า in the world เออคือ ทั่วโลกเนี่ย ต้นไม้เนี่ยมันจะเหลือน้อยมากเลยนะ หลาย ๆ ประเทศเนี่ยตัดไม้ทำลายป่ากัน เราก็รู้อยู่ประเทศประเทศอะไรบ้าง หลาย ๆ ท่านที่เข้ามาติดตามช่อง Kanlayapha Madam ติดตามคุณนกอยู่ก็จะรู้เนาะว่าประเทศไหนที่ตัดไม้ทำลายป่ากันมากเนาะถึงทางรัฐจะปราบปรามขนาดไหนก็ยังลักลอบกันเนาะ มันเกี่ยวกับพวกนายทุนเนาะ นายทุนที่เห็นแก่ตัวและข้าราชการบางบางท่านบางรายที่เห็นแก่ตัวเนาะตัดไม้เอาไปขาย อันนี้เราต้องพูดความจริงกันเนาะ เมื่อ ป่าไม้มันถูกทำลายใช่ไหมต้องยอมรับนะคะว่า ป่าต้นไม้เนี่ยมันเป็น มันเป็นต้น ต้นกำเนิดของ ออกซิเจนใช่ไหมคะออกซิเจนที่เราใช้หายใจอ่ะ พอป่าไม้มัน ตัดไปถูกป่าไม้มันถูกทำลายไปต้นไม้มันลดน้อยลดลดน้อยลง ออกซิเจนนะที่มนุษย์ต้อง หายใจเข้าไปมันเริ่มหมดอะมันเริ่มน้อยลงอะ โลกมันก็ร้อนขึ้นเพราะมันฮอมันฮอ มัน <laughs> ติดภาษาสวีเดน มันมี คา คาร์บอนไดออกไซด์มาก อันนี้มันส่งผลอันตรายเลยนะคะ ถ้าต้นไม้มันหมดไปโลกมันร้อนขึ้นเนี่ย ออกซิเจนมันหมดไปมนุษย์มันก็จะ สูญเสียชีวิตเอาพูดภาษาบ้านเรา มนุษย์ก็ขาดอากาศหายใจมนุษย์ก็ต้องตายนะคะ ตอนนี้มนุษย์นะคะไม่ ไม่คิดถึงอนาคตอะอนาคตข้างนอกข้างหน้าว่า ถ้าคุณตัดไม้ทำลายป่าเท่ากับคุณ ตัดต้นต้นตอของออกซิเจนอะ ต้นไม้นี่มันผลิตออกซิเจนให้เราหายใจใช่ไหมคะถ้าป่าไม้มันถูกทำลายต้นไม้มันถูกทำลาย แล้วจะเอาที่ไหนมาสร้างออกซิเจนใช่ไหมคะมันก็มีแต่ คาร์บอนไดออกไซด์อะที่ร่างกายเราไม่ต้องการใช่ไหมคะ อนาคตเนี่ย โลกมันร้อนขึ้นมันไม่มีออกซิเจนใช่ไหมคะ มนุษย์ก็อาจจะตายเพราะความร้อนหนึ่งตายเพราะความร้อนสองขาดออกซิเจน ฉะนั้นใครที่เข้ามาติดตามคลิปของคุณนกเนาะ ถ้าไม่ตัดไม้ทำลายป่าก็อย่าตัดเลยค่ะ เพราะมันเป็นต้นกำเนิดนะคะต้นกำเนิดของการสร้างออกซิเจนให้กับมนุษย์อะให้กับพวกเรา พวกเรามนุษย์นี่แหละหายใจถ้าไม่มีต้นไม้แล้วอะ ใครจะมาผลิตออกซิเจน <laughs> ใช่ไหม ต้องนึกถึงอนาคตข้างหน้า ทำไมโลกโลกมันถึงร้อนขึ้นดูประเทศสวีเดนประเทศสวีเดนนี่ป่าไม้นี่ยัง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปกตินี่มันจะต้อง มีหิมะใช่ไหมคะ แต่มันไม่มีเพราะโลกมันร้อนขึ้นนั่นเองเนาะ นี่คือหัวข้อที่หนึ่งนะที่จะพูดเนาะ หัวข้อที่สองเกี่ยวกับการทำช่อง YouTube นะคะ หลายๆท่านก็ว่า เอ๊ะ ทำไมคุณนกนี่ เดี๋ยวพูดเรื่องข่าวสาร บ้านเมือง เดี๋ยวพูดเรื่องเอ่อสงคราม ไหนจะพูดเรื่องราวส่วนตัวของตัวเองไหนจะทำคลิปท่องเที่ยว คือ ต้องบอกก่อนนะคะว่า คุณนกนี่ทำคลิปไม่ได้ตายตัวนะคะ คุณนกเข้าใจในการทำคลิปนะคะว่า การทำคลิปนะคะ บางท่านก็ทำคลิปอาหารก็จะทำคลิปอาหารเลยใช่ไหมคะ ถ้าบางท่านทำคลิปการท่องเที่ยวก็จะทำคลิปการท่องเที่ยว บางท่านทำคลิปเกี่ยวกับ การสู้รบก็จะทำเกี่ยวกับการสู้รบไปเลย แต่ของคุณนกช่องคุณนกนี่จะไม่ตายตัว คุณนกจะเป็นพูดเรื่องราวนะคะ ต่างๆนะ ตามที่ว่าเราเห็นว่าอันไหนมันสำคัญ อันไหนที่เป็นที่น่าสนใจก็จะพูดใช่ไหมคะ เหมือนช่อง YouTube หลายๆท่านนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่าน เขาก็ทำช่อง เกี่ยวกับการพูดคุยเหมือนกัน พูดคุยไป ในทุกเรื่องราวนะคะ คุณนกนี่ก็จะพูดไปในทุก เรื่องราวเหมือนกัน เป็นคลิปที่ไม่ตายตัวเนาะ แล้วก็ต้องขอบอกนะคะว่าการทำคลิปของคุณนกเนี่ยไม่ได้ทำข่าวนะคะ คุณนกไม่ได้เป็นนักข่าว ไม่ได้เป็นช่องที่สื่อสารข่าวนะคะ ต้องขอแจ้งกันเลยนะคะว่าเป็นคลิปพูดคุยนะคะ เป็นพิษพิษอะไร เป็นคลิปพูดคุย เป็นคลิปเล่าสู่กันฟัง เป็นช่องที่พูดคุย เป็นช่องที่เล่าสู่กันฟัง ไม่ใช่ช่องข่าวสารนะคะ บางท่านนะคะ หลายๆท่านก็ไม่เข้าใจเนาะ ก็จะมาคอมเมนต์ว่า อืม ยัง ยังต้องไปเรียนรู้ใหม่ ยังพูด ไม่ ถูกต้อง ยังไม่ถูกอักขระ ไป ไป เรียนรู้มาใหม่ มัน มันสารพัด ซึ่ง ซึ่งคุณนกก็จำข้อความไม่ได้เนาะ เมื่อก่อนจะถูกตำหนิติเตียนมากๆเลยนะ โดนด่ามากๆเลยนะ แต่ คนที่เข้ามาคอมเมนต์เขาไม่เข้าใจเนาะ เขาไม่เข้าใจว่านี่คือช่องการพูดคุย ไม่ได้ช่องนักข่าวนะ ไม่ใช่ ไม่ได้ทำข่าวนะ ไม่ใช่นักข่าว ไม่ได้ เอ่อ เป็น คุณนกใช้คำพูดภาษาไทยไม่ได้ละ เอาเป็นว่า ไม่ใช่นักข่าวนะคะ ไม่ใช่เจาะจง ประเด็นเป็น นักข่าวคือเป็นช่องที่ พูดคุยนะคะ ขอทำความเข้าใจนะคะ ก็ ขอแจ้งเตือนกันนะก็สองหัวข้อเนาะก็เรื่องแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับประเทศสวีเดนที่ ว่าหิมะมันน่าจะมีเดือนมีนา มันก็ไม่มีแล้วนะคะ มันหมดแล้วนะคะ อากาศก็ยังหนาวเย็นเหมือนเดิม แล้วก็พูดเกี่ยวกับเรื่องการทำคลิปนะคะ คลิปของคุณนกนี่เป็นคลิปที่พูดนะคะ พูดเรื่องราวต่างๆนะคะ เป็นการพูดคุยเป็นการเล่าสู่กันฟัง ไม่ใช่เป็นนักข่าวนะคะ ต้องเข้าใจด้วยนะคะ ก็ต้องมีการผิดพลาดนะ เพราะคุณนกไม่ได้จบ ทางสายการข่าวเนาะ ขนาดนักข่าวที่เขาทำตามช่องทีวีเนาะเขายังพูดผิดพลาดเลย อักขระเขายังผิดพลาดเลย อย่างคุณนกคุณนกไม่ได้จบสาขานักข่าวนะคะ คุณนกจบด้านบริหารธุรกิจนะคะ สาขาการตลาด อันนี้พูดกันตรงๆเลยนะ ไม่ใช่นักข่าวนะคะ อันนี้ก็ แจ้ง ให้ทราบกันเลยเนาะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใช้คำพูดที่ไม่สละสลวย ใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องนะคะ ต้องขอโทษขออภัยพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แล้วก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ